วันนี้แขกพิเศษของเราไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นทั้งแบบผ่านภาคธุรกิจมายาวนาน และที่สำคัญคือผ่านภาคการเมืองมา อดีตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้เป็นไงฮะหลังจากไม่ได้รับตำแหน่งแล้ว
ครับก็มีเวลาพักผ่อนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีสะท้อนว่าเราไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ
นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกคำคำคำตัดสินมันก็จำกัดให้เราทำอะไรไม่ได้หลายอย่าง
ใช่ไหมฮะ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราเองเราก็เราเราเราก็ปรับตัวตัวเองไปนะครับ
ลำบากลำบากเลยใช่ไหม แต่ก็ยังฐานะคนไทยคนหนึ่งก็สามารถที่จะแสดงมุมมองความคิดเห็นอะไรที่จะช่วยประเทศชาติได้
แน่นอนครับก็อย่างวันนี้เป็นต้นใช่ไหมก็ก็ก็อยากจะมาแชร์มุมมองที่อาจจะแตกต่างไปบ้างนะครับ
ครับ อ่า
แต่ว่าผมผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นความปรารถนาดีต่อประเทศ
ครับมอง
นะครับก็แน่นอนคงมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
มองตัวเลขทางเศรษฐกิจปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็มองข้างนอกด้วยโลกด้วยเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อปีก่อนใช่ไหมตอนที่
อืม มันมันมันก็เป็นไปในทิศทางที่เราคิดว่ามันจะเป็น
ดำรงตำแหน่ง
แต่ว่าทิศทางที่เราคิดว่าเป็นเนี่ยมันก็คือแย่ลง
อ๋อลุก แย่ลงนะ
นะครับ แย่ลงเพราะว่าหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ทางด้านการเมืองเอ่ย
ไอ้ตัวนี้เลย
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ geopolitics เอ่ย
ครับ
ไม่เป็นปัญหาภายในเองนะครับซึ่งมันก็ยังเรื้อรังมาจากจากโควิดด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม ครับ อืม
ไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามานะครับ โลกมีการเปลี่ยนแปลงสูงมากนะครับ
ครับตัวไหนที่มองมองและเป็นปัญหาที่มองเป็นปัญหามากขึ้นกว่าเดิมการส่งออกกับไอ้ตัว C กำลังซื้อในประเทศหรือว่าตัว G
ผม
government
ผมคิดว่า government เนี่ยอย่างน้อยก็งบประมาณก็ผ่านแล้วก็เริ่มดำเนินการไป
ครับ
แต่พอมันจะ kick in จริงๆ
อืม
มันต้องใช้เวลา
ครับ
ใช่ไหมครับ เรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกัน ใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ปลาย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนดำรงตำแหน่งก็เห็นสัญญาณว่าใครจะมาลงทุน
มามาแล้วครับมามันมันมาตั้งแต่ปลายท่านประยุทธ์แล้วท่านเองท่านก็นะฮะมีมีทีมงานตอนปลาย
ครับ
ตอนปลายเทอมของท่านท่านก็ส่งคนเข้าไปแล้วเราผมก็ต่อเนื่องมาแล้วก็ทางท่านนายกแพทองธารปัจจุบันก็ยังทำอย่างต่อเนื่องอยู่ ก็เห็นก็ก็เห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาเองก็มาลงทุนอย่างต่อเนื่อง
ครับ อืม
ผลก็มาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดท่านนายกเองก็ไปดาวอสมา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อ เอฟ ที เอ ต่างๆใช่ไหมฮะซึ่งมันก็เริ่มทยอยออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็จะดี
อืม ครับ สัญญาณยังต่อเนื่อง
เรื่อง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 ของการส่งออกนี่คือผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเราเองเราพยายามสู้อยู่ในแง่ของพยายามจะทำ
ครับ
เอฟ ที เอ ขึ้นมาสูงขึ้นเยอะๆขึ้นเรื่อยๆ แต่เรื่องของ geopolitics เรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ถือว่าต้องยอมรับว่าเป็นตัวแปรสำคัญอันหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ตัวแปรถือว่าเป็นตัวแปรคิดว่าอยู่ในประเมินก่อนหน้านี้ไหมว่าตัวแปรใหม่ที่ทรัมป์มาแล้วก็นโยบายต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ
ถ้าถามผมนะ
ครับ
ผมประเมินไว้ว่าผลกระทบมันจะต่ำแต่จริงๆมันออกมาผมคิดว่าจะสูงมาก
อ๋อ
นะครับจากการที่จากจากการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ยในช่วง
มากกว่าเดิม
เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ช่วงก่อนที่จะเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้งเนี่ยออกมาตรการมาอย่างอย่างอย่างผมบอกเซ็น Executive Order มาอย่างมโหฬาร
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ มีการเคลื่อนไหว ในในในเชิงที่จะเอาใจคนอเมริกันก็เยอะมาก
ครับ
แล้วแน่นอนครับ มาตรการภาษีที่เขาใส่เข้าไปในในในประเทศต่างๆเข้าไปในอย่างเม็กซิโกเอยอะไรเอยเนี่ยใช่ไหมเรามีส่งออกไปเม็กซิโกปีหนึ่ง
ออกมา
เก้าพัน ล้านเหรียญเนี่ย
อืม
ใช่ไหมแต่เม็กซิโกกระทบเราก็กระทบด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะส่งออกก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ค่าเงินบาทก็ค่อนข้างจะแข็ง
อืม
เพราะดอกเบี้ยก็ยังสูงอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งออกซึ่งเป็น engine สำคัญเนี่ยก็จะถูกกระทบแน่นอน
ครับ
ซึ่งมันก็โยงไปถึงไปไปถึงการเจริญเติบโตของ จี ดี พี ด้วย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่น่า
อืม
concern ก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะ
ครับครับ
ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมา นาน
มานานใช่ไหม
มานานแล้วก็เราต้องยอมรับว่าที่มันขึ้นจากห้าสิบเป็นหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
ครับ
เราใช้เงินในการเยียวยาเหตุการณ์ที่เราไม่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นก็คือโควิด
อืมใช้ไปเยอะใช้ไปเยอะ
ทำให้หนี้สาธารณะขึ้นมาเยอะใช้ไปเยอะมากซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ใช้ในการพัฒนาประเทศ
ครับ
มันเป็นการเยียวยา
อืม
ภาคส่วนที่เปราะบางมากกว่า
อืม ที่เราขยายเพดานมาก่อนหน้านี้
ใช่ครับซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ก็ก็น่ากลัวแล้วนะ
อืม ชนละใกล้ใกล้ ceiling เจ็ดสิบแล้ว
ใกล้ ceiling เจ็ดสิบละ
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของการส่งออกเนี่ย เอ่อเรื่องของมาที่เรา handle ของของทางสหรัฐเนี่ยไม่ดีเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าอาจจะฮิตเจ็ดสิบได้เร็วกว่าที่คิดไว้
ใช่ไหมครับ
น่าเป็นห่วงตรงนี้มากกว่า
ครับครับ
นะครับ
ครับ ที่ผ่านมาเราขยายเพดานหนี้ไปเจ็ดสิบนะก็อย่างที่ ท่านคุณเศรษฐาพูดถึงว่ามันไปสิ่งที่เยียวยาเกือบทั้งหมด ที่เพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่
หลังจากนี้พอดูแล้วนโยบายการคลัง มันเหมือนจะเต็มมันเต็มเพดานแล้วมันเหมือนมีขีดจำกัดกระสุนใกล้ๆหมดแล้ว ถ้าต้องการที่จะเพิ่มเพดานหนี้หรือว่าขยับเพดานหนี้ขึ้นเนี่ย
อืม
มันมันมันจะช่วยไหมหรือว่ามันจะเสียหายกับ
คือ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 มีสองอย่างมันมีเรื่องหนี้กับเรื่อง
วินัยการเงินการคลังไหม
จี ดี พี
อ่าใช่ครับ
ถ้าจี ดี พี ไม่ขยับเร็วเนี่ยมันก็ จะทำลำบากใช่ไหมครับแล้วอย่างอย่างที่เรียนเนี่ยหนี้ที่เกิดขึ้นในอดีตเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นจากการเยียวยาเยอะ
ใช่ โควิดต่างๆไม่ได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานเลยเลย
ไม่ใช่จากการพัฒนา ไม่ได้สร้างอะไรพัฒนาถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดผม จะลอง เปรียบเทียบดูแล้วกัน
ครับ
นะครับการที่เรา โยกหนี้มาอยู่ภาครัฐเยอะขึ้น
อืม
แน่นอนคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกโอ้โหใช้หนี้กัน
ครับ
กี่ชั่วโคตรก็ไม่รู้ใช่ไหมลูกหลานเหลนโหลนต้องใช้กันนะแต่ว่าลองดูบางสี่ประเทศอย่างอเมริกาเนี่ยหนี้สาธารณะจาก
อ่าอ่า
จี ดี พี เนี่ยเกินร้อย
เกินร้อย
อังกฤษก็เกินร้อยแคนาดาก็เกินญี่ปุ่นก็เกิน
ญี่ปุ่นก็เกินร้อยเกินร้อย
หลายๆประเทศก็เกิน
ครับ
สำคัญมากกว่าว่าเราใช้เงินอย่างไรมากกว่า
ไอเนี้ยน่าสนใจ
นะครับถ้าเกิดเราจะขยายเพดานหนี้ ใช่ไหมครับตอนนี้เราถือว่า
อืม
วิกฤตต่างๆอะไรนะครับ
ไม่โดยส่วนตัวเห็นด้วย ถ้าขยายเพดานหนี้ส่วนตัวเห็นด้วย
ส่วนตัวผมเห็นด้วยครับแต่ว่าต้องชัดเจนนะ
ครับ ครับ
ต้องชัดเจนนะว่าเอาไปทำอะไร
อ่าครับ
ถ้าเอาไปพัฒนาประเทศเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันประเทศไทยมีประชากรหกสิบหกล้านคนเนี่ย
ครับ
อยู่ในภาคเกษตรเท่าไหร่หลายสิบล้านคนนะ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าภาคเกษตรเนี่ย จะ มีส่วนร่วมของการผลัก จี ดี พี เนี่ยต่ำ แต่ว่ากระทบคนค่อนข้างจะเยอะ
คนฐานฐานส่วนใหญ่เยอะ
ฐานส่วนใหญ่เยอะและอย่างนึงเนี่ยเราใช้เงินเยียวยาเรื่อง วิกฤตทางด้านภูมิอากาศเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เนี่ยน้ำท่วมน้ำแล้งเอ่ยต้องซับซิไดเรื่องข้าวเรื่อง
อ่า ครับ
ผันน้ำไปใส่ใช่ไหมที่นี่ทำนาอะไรเงี้ยหลายอย่าง
ครับ
เราใช้เงินตรงนี้ไปเยอะมาก
อืม
แต่เราไม่ได้ใช้เงินอย่างแบบบูรณาการในการแก้ไขปัญหาเรื่องไม่ท่วมไม่แล้ง
อืม ก็เหมือนว่าไอ้เม็ดเงินเกี่ยวน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยอยู่ มันอยู่หลายๆหน่วยงานไหม
ในหน่วยงานแล้วเราก็กระจายไปตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ในการพัฒนาใช้ในการแก้ไข
หลายหน่วยงานกระจายกระจาย ครับ ก็
มากกว่าแต่ถ้าเกิดเราเอาเงินเราขยายเพดานหนี้ไป
ครับ
สมมติ ทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหนึ่งล้านล้าน
อ่า ใช่ ถูกต้อง
ประมาณหนึ่งล้านล้าน
ครับ
ถ้าเราถ้าเราขยายไปสมมติเป็นเจ็ดสิบห้าแล้วเราบอกชัดเจนว่าตรงนี้จะใช้เรื่องของสมมตินะ
ห้าเปอร์เซ็นต์นี้
ผมสมมตินะว่าเป็นไม่ท่วมไม่แล้งขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ยมันมีหลายๆมิตินะ
อืม
น้ำเนี่ย เราใช้อุปโภคบริโภค
หนึ่งละ
เราใช้เมนเทนระบบนิเวศ ซึ่งอันนี้ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องของธรรมชาติ
อ่า อ่า สองละ
สามคือเรื่องของการเกษตรซึ่งทุกคนพูดถึงเยอะมาก
อ่า เพราะน้ำจะเกี่ยวข้องกับสาม สามส่วน
สาม ส่วนที่สี่ซึ่งคนพูดน้อย คือเรื่องภาคอุตสาหกรรม
อ๋อ ใช่
ภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยิ่งหัวอุตสาหกรรมสมัยใหม่
อืม ซึ่งอาจจะอยู่ฝั่งตะวันออก
ซึ่งต้องใช้น้ำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไมโครชิปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Center
ครับ อืมอืม
เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องใช้น้ำมาก
อ๋อ นี่อันที่สี่ไม่ต้องพูดถึงอ่า
อันนี้ที่สี่คนพูดถึงน้อยมากใช่ไหมฮะแล้วน้ำทะเลหนุนเข้ามาอีกเรื่องน้ำท่วมอีก
ใช่ครับ อืม
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราใช้เงินตรงนี้ที่เรา ตั้งทฤษฎีขึ้นมาแล้วกันว่าเราจะขยายเพดานหนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะทำทำเรื่องของน้ำไม่ไม่ท่วมไม่แล้ง
น้ำเพื่อเพื่อน้ำเพื่อ support เพื่อ
น้ำอย่างเดียว
support สี่อย่างเนี้ย
เพื่อ support สี่อย่างเนี่ยเอาให้มันดีเลย
ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะขึ้นสมมติว่าหนึ่งล้านล้าน
เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมเชื่อว่า
ครับ
ผมเชื่อว่าประชาชนน่าจะให้ความสนใจน่า
รับได้ เพราะมันมีคือมันมีเพิ่มขึ้นแล้วมันมีแผนการใช้เงินอย่างชัดเจน
น่าจะรับได้ ชัดเจน
ที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นอาจจะบอกเยียวยาที่ผ่านมาก็
เยียวยา
แต่นี่เราบอกเลยว่าเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
ซึ่งถ้าถ้าดูนี่เฉพาะตัวอย่างเฉพาะน้ำเรื่องน้ำนะสี่สี่ด้านเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรในระยะยาวมันจะเป็นปัญหาไหม
แน่นอนครับกรุงเทพน้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ยมัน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 เป็นปัญหาหมดอะ
ครับ เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆมันมันต้องแก้ตั้งแต่ต้นน้ำการไม่ท่วมไม่แล้งนี่ไม่ใช่แค่ขุดขุดคลองหรือว่า
อืม ครับ
หรือว่าแหล่งน้ำอย่างเดียว
อืม
เป็นเรื่องของการที่องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำทำไร่เลื่อนลอยด้วยพวกนี้ก็เกี่ยวข้องหมด
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเราเราใช้คำว่าทำเรื่องน้ำจะไม่ไม่ท่วมไม่แล้ง
อืม อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าเออทำนี้เพื่อที่จะ จี ดี พี ขึ้นเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าเป็นสิ่งโครงสร้างพื้นฐานที่ควรจะทำ
สิ่งที่ควรทำ
ซึ่งมันมันจะมีผลเชิง
แล้วก็มีผล
เศรษฐกิจต่อระยะยาว
แล้วมีก็มีผลกระทบ ต่อคนที่อยู่ชายขอบของสังคมเยอะมาก
ครับ
เกษตรกร
อืมคนส่วนใหญ่
แล้วอย่าลืมว่าถ้าเกิดทำให้ดีในระยะยาว ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางอาหารสูง
อ่านี่เกี่ยวข้อง
ซึ่งซึ่งพี่วีก็ทราบอยู่แล้วว่าโลกโลกจะขาดอาหารเยอะใช่ไหมครับแล้วเราสามารถส่งออกอาหารได้เราสามารถทำมูลค่าเพิ่มของอาหารได้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับเหมือนเหมือนที่เราพูดตลอดเวลาถ้าเราทำข้าวเราขายแต่ข้าวมันก็มาจิ้นมันก็ต่ำ
ครับ อ่า อืม ครับ ที่บอกตะวันออกกลางต่อไปเขาอาจจะแบบมา <coughs> วางไว้ที่นี่แหละเขาไม่ได้ขนไปหรอกแต่ก็เหมือนเหมือนมีสัญญาว่าความมั่นคงอาหารเขาอยู่ที่นี่เท่านี้เท่านี้เกิดมีปัญหาขึ้นมาเขาใช้เราเป็นเป็นฮับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ หรืออย่างเช่นศูนย์ฮับที่ทางที่ทาง ท่านรัฐมนตรีคนเก่าท่านท่านพิมพ์พัทราทำไว้เรื่องของ
เอาอุตสาหกรรม
ฮาราฟู้ดอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งมันก็เป็น
อ่าฮะ
value added ซึ่งสามารถส่งไปใส่ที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 ่อื่นได้เรามี
ครับ
certification ที่แข็งแรง
อืม
ทำให้ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกจากชาวมุสลิมซึ่งมีประชากรเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
เป็นต้น
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ บริษัทใหญ่ๆไทยก็พึ่งอาหารเยอะ
ใช่
ไปปักธงในใน
ต่างประเทศ
ในต่างประเทศเยอะ
อืมอืม
ถ้าเกิดดูแค่นี้มันก็มันก็ถ้าเกิดฟังดูแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า เราน่าจะเปิดใจกว้างบ้างนะ
อืมอืม
ในแง่ของการ อย่า ยังไงเราก็มีวินัยทางการเงินการคลัง
อืมอืมอืม
ยังไงเราก็ต้องดูแลเรื่องคอร์รัปชันให้ดี
ครับ
ต้องตอบโจทย์สังคมให้ได้หมดผมเชื่อว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีขึ้นจากหก เจ็ดสิบไปเป็นเจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบเขาจะ downgrade เรา มันขึ้นอยู่กับเหตุผลในการที่เราอธิบาย
ว่า เออ
ว่าเราเอาไปทำอะไร
ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม
และผลจะกระทบเป็นอย่างไร
อ่าตรงนั้นมากกว่า
แล้วในในในระยะยาวห้าปีสิบปีมันจะทำให้ จี ดี พี เราขึ้นไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ในระยะยาวก็หวังว่าไอ้ตัวหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ก็จะลดลงเมื่อจี
อืม
ดี พี เพิ่มขึ้น
ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบคร่าวๆแล้วกันถ้าจะแบบเรื่องของบูรณาการเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย
ครับ
คิดว่าต้องใช้ ท่านใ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 นความคิดของของคุณเศรษฐาเนี่ยต้องต้องใช้เม็ดเงินเท่าไหร่ถึงจะจะวางบูรณาการหรือว่าวางโครงสร้างพื้นฐาน
ผมไม่แน่ใจตอนที่ผมตอนตอนที่ผมก่อนที่ผมจะออกมาผมก็มีการพูดคุยท่านเลขาธิการสภาพัฒน์
ครับ
นะครับถ้าเกิดประมาณสามปีห้าปีใช้ประมาณ เข้าใจว่าประมาณเจ็ดแสนล้านถึงหนึ่งล้านล้าน
เจ็ดแสนล้านก็ตั้งไปหนึ่งล้านล้านแล้วกัน
ใช่ ก็ก็หนึ่งล้านล้านหนึ่งล้านก็ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อาจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงตลอด
ครับ ครับ อืม
อย่างเชียงใหม่ไม่ใช่น้ำท่วมมันคือโคลนท่วม
ครับ
วิธีการที่เราจะบำบัดแก้ไขมันก็แตกต่างกันไป
อืมอืมอืม
นะครับแต่งบงบที่เราต้องมาเยียวยาผู้นี้ก็เยอะนะแต่ละปีนะ
ครับ
อย่าลืมถ้าเกิดเราทำตรงนี้ได้
เออถ้าไปดูถ้าไป นี่ถ้าไปดูงบเยียวยานี่อาจจะใกล้เคียง
อะไรก็เห็นใช่ไหมฮะ
ถึงสามสี่ปีนี่อาจจะใกล้เคียงกับสิ่งที่แบบจะวางบูรณาการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือตัวอย่างส่วนหนึ่งนะถ้าจะเพิ่มแบบ เพดานหนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านล้านเนี่ย ตัวอย่างหนึ่งว่าทำอะไรบ้างในการวาง โครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่เป็น long term ซึ่งไม่ต้องกลัวว่า ท่านท่านท่านอดีตนายกบอกแล้วว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบเรตติ้งหรือว่าใครจะประเมินเครดิตประเทศจะแย่ลงถ้าเรามีแผนชัดเจนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามต่อว่าถ้าจะเพิ่มอีกยังมีโปรเจกต์มีโครงการอะไรบ้างที่จะเป็น long term เพื่อวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศครับ ในช่วงที่แล้วคุณเศรษฐาได้ยกตัวอย่างแล้วว่าถ้าต้องการเพิ่ม เพดานหนี้จากปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หัวใจสำคัญก็คือมีแผนรองรับการเพิ่ม เพดานหนี้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างมาแล้วเมื่อกี้ในช่วงที่ผ่านมาว่าเช่นการลงทุนบูรณาการเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งแต่คำถามอยู่ที่ว่าถ้าจะเพิ่มอีกโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ ยังไม่ได้ดำเนินการแล้วควรที่จะขับเคลื่อนต่อไปเพื่อในการวาง ภาวะโครงสร้างเศรษฐกิจระยะยาวนั้นควรทำอะไรยังมีเรื่องอะไรไหมฮะที่คิดว่าถ้าต้องลงทุนแล้วเนี่ย การวางระยะวางระยะยาวให้กับประเทศ
ผมผมว่าเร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 าต้องมาดูอย่างนี้ครับว่า
ครับ
โครงสร้างของเศรษฐกิจประเทศไทยเราพึ่งพาอะไรเยอะ
พึ่งพาส่งออก
พึ่งพาส่งออกใช่ไหม
พึ่งพาตัว G กัน
ส่งออกส่งออกเราส่งออกอะไรผลิตภัณฑ์อาหารก็ดูต้องดูแลเรื่องน้ำ
อ่าเมื่อกี้น้ำ
ใช่ไหมทำให้ทันได้ใช่ไหม
ครับ
แน่นอน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของท่องเที่ยว
อ่าสิบห้าตอนนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเยอะละสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหม ใช่ไหมสิบสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมซึ่งผมเชื่อว่า
ท่องเที่ยว
ซึ่งผมเชื่อว่าด้วยแผนงานพัฒนาของ ท่านรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารเนี่ย
อืม
ท่องเที่ยวจะขึ้นมาอีกเราไม่มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่มาตั้งแต่สุวรรณภูมินะครับ
โอ้นี่นานมากนะ
นานมากนะครับ
ครับ
นานมากนะ
เออ
แล้วก็ล่าสุดเราก็เปิด แซด วันไป
ครับ
Satellite One ไป ซึ่งเพิ่งเปิดไปเมื่อเมื่อสักปีที่ผ่านมาซึ่งซึ่งซึ่งมัน
ก็ช่วยได้เยอะ
ก็ช่วยได้เยอะแต่แต่พี่วีทราบไหมว่า แซด วัน มันก็ ไกลไปนิดนึง
อ่า
ต้องมีรถไฟเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
อุโมงค์รถไฟมันขุดไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนะ
เอาวางแผนไว้ก่อน
มันเป็นวิสัยทัศน์นะถ้าเกิดวันนี้ต้องมาขุดเผื่อแพงก่อนสร้างสนามบินนะ
<laughs> เอาเอารู้แล้วว่าต้องต้องมีรถไฟ
ต้องมีอย่างนี้ แซด วัน แซด ทู เนี่ยมีรถไฟเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเพราะนั้นเนี่ยเราถือว่าโชคดีนะ
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดพูดถึง capacity ของของสุวรรณภูมิเองมันก็ max out แล้วนะ
เออ
มันก็หกสิบล้านคนมันก็เยอะแล้ว
อันนี้อันนี้คิดตั้งแต่สมัยคุณคุณทักษิณเป็นนายก
ตอนคุณทักษิณเป็นนายกแล้ว
แล้วก็คุณสุริยะคมนาคม
ใช่ไหมครับคมนาคมตอนนี้คุณท่าน
อ๋อกลับมากลับมา
ตอนนี้พี่สุริยะก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกใช่ไหมแล้วท่านเองท่านก็แถลงไปแล้วเรื่องเรื่อง
<laughs> เออใช่ใช่
Ignite Thailand เรื่องของวิสัยทัศน์ในการที่จะให้เป็น Aviation Hub
อืม
จำได้ไหม Aviation Hub ที่เราที่เราที่เราแถลงไปแล้วก็จะให้จำนวน
ใช่ใช่ใช่
passenger จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนแล้วก็เรื่องของการที่เราเป็น cold chain cold storage
คือร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคือเฉพาะสุวรรณภูมิเนี่ย
สุวรรณภูมิอย่างเดียวใช่ไหมครับ
โอ้ถึงถึงมันต้องลงทุนอีกพอสมควร
อีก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 พอสมควรแล้วก็ไม่แล้วแล้วไม่ใช่ลงทุนแค่เครื่องบินเข้ามาอย่างเดียวนะมันต้องให้เป็น
แล้วไหนต้องไป
transit hub ด้วยเหมือนกัน
อ่าทันสินนับใช่
transit hub เพื่อคนจะได้เข้ามาแล้วเป็นการกระจายสินค้าอีก
คือในแถบ
ช่วยเรื่องการส่งออก
ในแถบเอ่อมากกว่าอาเซียนอ่ะเอเชียใต้หรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออไหนต้องคาโก้ด้วยไหมคือต้องลงทุนหมด
cargo ด้วยทั้งทั้ง cargo ทั้ง
แล้วศูนย์ซ่อมศูนย์อะไรอีกอะ
ทั้งทั้ง cold chain ทั้ง storage ทั้งเรื่องของปัจจุบันนี้เรื่องของ private jet เป็นเรื่องสำคัญ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับเราเองเราก็อยากเป็น hub ที่จะซ่อมไม่ว่าจะเป็นผมเข้าใจนะครับได้ยินมาว่าทาง Gulfstream เองหรือว่า
อ่าใช่
หลายๆสายการบินก็ติดต่อที่อยากให้เราเป็น hub ในการที่จะซ่อม
ศูนย์ซ่อม
ศูนย์ซ่อมตรงนี้ใช่ไหมครับก็เป็นอาชีพใหม่ให้กับให้กับคนรุ่นใหม่ด้วย
ครับ อืมอืม
ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
ซึ่งถ้าฟังแนวคิดแบบนี้แล้วมันก็ต้องมันก็ต้องใช้งบอ่ะ
ต้องใช้งบครับ
งบปัจจุงบปัจจุบัน
งบงบปัจจุบันเนี่ยงบปัจจุบันเนี่ยสามจุดแปดล้านล้าน
support ไหมตอบตอบโจทย์ไหม
สามจุดแปดล้านล้านเนี่ย
อ่าทุกปี
มันเป็นงบผูกพันเข้ามาเยอะๆ ใช่ไหมงบที่มันต้องจ่ายแล้วเป็นเงินเดือนเป็นลงทุนใหม่มันเป็น
มันเหลือมันเหลือ ลงทุนใหม่ไม่เท่าไหร่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยมาก
อืม
การที่จะยกระดับ จี ดี พี ได้ในอนาคตไปอีกห้าปีสิบปีเนี่ยมันต้องมีการลงทุน
ครับ อ่า
การลงทุนวันนี้ถ้าไม่ลงทุนวันนี้ ถ้าลงทุนวันนี้ผล สองสาม ปีไม่ออกแน่นอน
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าต้องมีห้าปีสิบปี
แต่พอคิดถึงการลงทุนก็ติดงบรายจ่ายประจำ
ก็เติมกันถ้าเกิดเพราะนั้นเพราะเออ
ที่แบบ งบงบผูกพัน
มัน คือผมว่าเราเองมีความสามารถในการกู้เงินได้
ครับ
นะครับลืมวาทกรรมไปก่อนว่าต้องใช้กี่ชั่วโคตรลูกหลานเหลนโหลนต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไง
อ่าอ่า อันนั้นวาทกรรมไป
ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นอันนั้นสำคัญมากกว่าว่า อย่างผมเรียนไปใน
อ่า
เบื้องต้นอ่ะต้องอธิบายให้ได้ว่าเราไปใช้อะไร
อันนี้ทำเรื่องน้ำแล้งน้ำท่วมอันนี้ทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินเป็นฮับ
มีองค์กรตรวจสอบที่ชัดเจนเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการลงทุนเมื่อไหร่ จี ดี พี ก็ไม่ถูกยกขึ้นมาได้ไม่มีทาง
อืมอันนี้พอย้อนไปก็เหมือนจะใช่อะตรงเราทุนกระจาดใหญ่ตอนที่สุวรรณภูมินี่โอ้ยมันสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วนะ
เกือบยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากเลย
เกือบยี่สิบปีเพราะเพราะนั้นตรงนี้สำคัญแล้วเพื่อนบ้านเราก็ลงทุนเยอะนะ
ครับ
อินโดนีเซียก็ลงทุนเยอะคู่แข่งเรามาเลเซียก็ลงทุนเยอะ
ครับ
เวียดนามไม่ต้องพูดถึง
เออ
ใช่ไหมครับเขาลงทุนเยอะมานานแล้วปัจจุบัน
ครับ
จี ดี พี เขาเท่าไหร่
อืมอืม
ห้าบวกทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม
ทั้งฝั่งถ้าพูดถึงการลงทุนแล้วฝั่งแลนบิดอะไรยังน่าสนใจไหมถึงตอนนี้ตัวแปรอะไรเปลี่ยนไหมคิดว่าในมุมมอง
ท่านนายกแพทองธารบินไปดาวอสมาก็เท่าที่ได้คุยกับท่านท่านก็บอกว่ามีคนสนใจอย่างต่อเนื่อง
อ่า
นะครับแล้วผมว่าเชื่อว่าจะเป็นจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่เราจะเดินหน้าต่อไป
อืมอันนี้ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของการลงทุนขนาดใหญ่
ใช่แต่ใช้เวลานานนะอันนี้ผมคิดว่า
อ่า
ไม่แน่ใจตามที่ study ว่าสิบเอ็ดหรือสิบสามปีของเสร็จ
ครับ
แต่มันต้องเริ่มวันนี้แต่วันนี้ต้องเริ่มศึกษา
อืม ครับ
ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับให้ความเข้าใจกับทางด้าน
อ่า
พื้นที่
ครับ
นะครับ
เออ
ภาคประชาคมเอ่ยอะไรเอ่ยต้องพูดพูด
ย้อนไปเรื่องของของการท่องเที่ยวแต่ปัจจุบันมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วเราเนี่ยเป็นเป็นแบบเป็น
ครับ
destination เป็นแบบจุดหมายปลายทางที่นั่ง
โอ้ยพี่พี่ไปดูสิทุกทุกทุกโพลอ่ะให้เราเป็น top ไฟว์ทั้งนั้นน่ะเกาะก็บางทีก็
โอ้ top five หมด เออ
ไม่ภูเก็ตก็สมุยใช่ไหมครับเมืองที่คนอยากมาก็แบงคอกตลอดเวลา
ใช่ไหม เออ
ใช่ไหม ผมคิดว่าตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เออ
นะครับแล้วก็คนที่เดินทางเข้ามาปีแล้วก็ สามสิบห้าจุดห้าห้า ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าปีนี้สามสิบเก้าล้านคนเนี่ยใช่ไหมแต่ผมอยากจะให้ดูอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
อืม ครับ
ว่าอยากให้ดูที่มุมที่ว่าจำนวนจำนวน นักท่องเที่ยว
ครับ
อยากให้ดูระยะเวลาที่อยู่
อ่า
แล้วอยากให้ดูการใช้จ่ายต่อหัว
สเปน ต่อหัวต่อหัวดีดีขึ้นไหมโดยรวมหรือว่ายัง
ใช่ไหม เอาตรงๆนะ
ครับ
ถ้าผมไม่มีผมไม่มีข้อมูลนะ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะแย่ลง
นั่นน่ะสิ
เพราะว่า ค่าเครื่องบินแพง สมมติสมมติพี่มีมี
อ๋อไป
budget ไว้ร้อยหนึ่งเนี่ยเคยจ่าย
อ๋อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเครื่องบินวันนี้ก็ต้องจ่าย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับก็
ที่เหลือก็ต้องมากินนะฮะมาใช้
ก็มา save ตรงนี้
มามา save ตรงนี้
อ๋อคือค่าค่าใช้จ่ายของเขาที่มาเมืองไทยอาจจะเท่าเดิม
ใช่ไหม อาจจะเท่าเดิมใช่
แต่มาถูกจ่ายในไอการบินอ๋อแล้วแล้วจะแก้ยังไง
ค่าเครื่องบินเยอะ เราเองเราก็รู้ค่าเครื่องบินก็แพงมันมันก็แพง
แล้วแล้วแล้วจะแก้ยังไงเราจะ
ผมคิดว่าก็ก็ก็อย่างได้บอกอ่ะผมผมบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิด มันเปลี่ยนพฤติกรรมหลาย
อ่า
ๆ อย่างของคนใช่ไหม
ครับ
หลาย ๆ สายการบินก็ retire เครื่องบินไป
ถูกต้อง
เครื่องบินสี่เครื่องบินสี่ engine ก็ obsolete ไปเยอะมาก
ครับ
คนก็มาใช้เครื่องบินสอง สอง engine ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด สามห้าศูนย์
ครับ อ่า
สามสองศูนย์
ครับ
พวกนี้ไปไปเช็คที่เอ่อ Airbus กับ Boeing ดูดิ backlog เป็นพันลำ ใช่ไหมปีหนึ่งเขาสร้างได้กี่ลำ
ใช่
ใช่ไหมครับมันก็ต้องคอยให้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 ไอ้ pent-up demand เนี่ยมันถูกออกมาก่อน
อ่าแล้วถึงจะเปลี่ยน
แล้วก็เครื่องการบินก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
วันนี้ความต้องการจาก นักท่องเที่ยวจากอินเดียมาเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่มาจากเดลี อย่างเดียวนะ
อ่า ครับ
มีจากหลายเมืองรองอีกเยอะไปหมดแต่ไม่มีเครื่องบินบินมา
อืม นั่นแหละสิ
ถ้าเกิดเครื่องบินมันมาปั๊บเขาก็มา ผมถึงบอกว่าเปอร์เซ็นต์ท่องเที่ยวต่อ จี ดี พี เนี่ยจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
แต่มันต้องใช้เวลาระหว่างนี้ แล้วระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเครื่องบินเขามีแล้ว airport เราไม่พร้อมก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุก
อ่า
airport ก็ต้องพร้อม ไม่ว่าจะเป็นอันดามันที่ที่เราเคยพูดกันไว้ที่ภาคใต้
อ๋อที่เป็นอ่าที่แถว
ระยองพังงากระบี่ภูเก็ต
ภูเก็ตใช่
ใช่ไหมครับ หรือล้านนาที่จะ take care ของทางด้านโซน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
โซนเหนือ ถ้าเรามีความพร้อมตรงนี้เนี่ยปัจจุบันที่สนามบินภูเก็ตก็แน่นแน่นเอียดวันหนึ่งยี่สิบห้า
ใช่ไหม
flight ชั่วโมงละยี่สิบห้า flight
ครับ
คือช่วงที่ peak แล้ว
สนามบินอันดามันก็อยู่ใกล้ๆพังงาพังงาระหว่างรอยต่อกัน
ก็อยู่ใกล้ๆข้ามสะพานนิดเดียวเอง ใช่ไหมครับ
มันคือภูเก็ตตัวนี้มันเต็มแล้ว
ภูเก็ตก็อาจจะเป็นปัจจุบันอาจจะเป็น domestic แทนใช่ไหมครับ
ครับอ่า
ซึ่งชั่วโมงละยี่สิบห้า flight นี่คือเต็มที่แล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ช่วงเวลานี้ก็แน่นเอียดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ้าเกิดคอยให้
อืม
หลาย ๆ เมืองอยากจะบินมาภูเก็ตเนี่ยเรารับเขาไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องทำคู่ขนานกันไป ระหว่างคอยเครื่องบิน Delivery มาที่ตาม airline ต่าง ๆ เนี่ย
อืมอืม
เราก็ต้องขยายสนามบินต่อไป
ครับ
สนามบินขยายสนามบินต่อไปนักท่องเที่ยวมาเยอะเกิดอะไรขึ้นอีก
อืม
จากสนามบินภูเก็ตจะเข้าไปในเมืองภูเก็ต สองชั่วโมง
ก็ต้องระบบราง
สามชั่วโมง
ระบบราง
ก็ต้องทำด้วยหรือเปล่า มีคนมาเยอะ ความต้องการของน้ำมีเยอะขึ้นไหม
โอ้เกี่ยวนี่เกี่ยวข้องกันหมดเลยเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหมน้ำมีเยอะขึ้นต้องทำอะไรประปาต้องลากมาจากเขื่อนเชี่ยวหลานหรือเปล่าใช่ไหมก็ต้องทำวันนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
เออ
ขยะว่ายังไง ลงเก็บลงเผาขยะมีไหม
เกี่ยวข้องหมด ซึ่งว่าพอพูดแบบนี้ปั๊บย้อนกลับไปก็ติดเรื่องรายจ่ายประจำ
รายจ่ายประจำ
ผูกพันจบเลย
ก็ต้องเป็นเรื่องของหนี้สาธารณะอีก
นี่สถานะอีก
ใช่ไหมครับหนี้สาธารณะอีก
ขึ้นไม่ได้กู้ไม่ได้เพิ่มถ้าจะขยายเพดานเพดานหนี้เพื่อที่จะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
หนี้สาธารณะ
ควรแบบทำทีเดียวเลยไหมเช่นไอ้นี้ส่วนนี้เราขยายเท่านี้เพื่อทำเรื่องน้ำส่วนนี้ทำเรื่องของโลจิสติก infrastructure เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไอ้นี้ทำทีเดียวไหมหรือว่า
มันผมคิดว่า ผมคิดว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมปัญหาเรื่องของสังคม มันก็ยิ่งลิงก์กับปัญหาเรื่องการเมืองด้วย
อ่า
ที่คำถามที่มีถามเมื่อกี้เนี่ยเราควรจะทำเยอะขนาดไหนเป็นเจ็ดเป็นแปดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบหรือแปดสิบห้าหรือเก้าสิบ
คือทีเดียวเลยแล้วบอกแผนบอกแผนได้ชัดเจนไปเลยดีไหม
ผมต้องถามกลับว่าการเมืองรับได้ไหม ใช่ไหม
การเมืองการเมืองอ่า
อันนี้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 เป็นหน้าที่ที่รัฐบาลกับทางฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารต้อง ผมว่าต้องมีการพูดคุยกันให้ดี
เออ
นะครับเรื่องของคณิตศาสตร์การเมืองก็มีความสำคัญใช่ไหมมันมันก็หนีตรงนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับเออ
ใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าอยากเห็นนะถ้าเกิดในฐานะประชาชนคนไทย
อืมแต่ถ้า คือเห็นว่าเป็นเป็น
ผมอยากเห็นผมอยากเห็น long term plan
เป็นแพ็กเกจเลย
ต่างประเทศคนที่เขาจะมาลงทุนน่ะ
เออ
foreign direct investment ที่เขาจะมากันเยอะๆเนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ไม่ว่าเป็นไมโครชิปไม่เป็น Data Center เรื่องน้ำสำคัญ
อ่า เออนี่
เรื่องไฟสำคัญ พลังงานสะอาดสำคัญ
ครับ
ใช่ไหมครับมี floating solar พอไหมมีเรื่องของน้ำพอไหมไม่ใช่มาตั้งแล้วเดี๋ยวน้ำขาดแคลน
อืม คือคนชอบเข้าใจว่าประเทศไทยเราไม่ขาดแคลนน้ำแต่จริงพอฟังสี่สี่เรื่องที่น้ำควรไปรับใช้อะ มันแค่ด้านเดียวเองนะคือมันมันดูน้อยมากนะฮะแต่ดูเหมือนครับ
พี่วีไปสัมภาษณ์พี่วีไปสัมภาษณ์พวกเจ้าสัวที่เป็นเจ้าของ Industrial Estate ครับสิ่งเดียวที่เขากลัว
น้ำ
เขากลัวเรื่องน้ำเขากลัวเรื่องน้ำคือปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นความใส่ใจของกรมชลของกระทรวงเกษตรที่เขาดูแลเรื่องการผันน้ำ
อ่า ครับ
จากแหล่งน้ำหนึ่งไปอีกแหล่งน้ำหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เออ
แต่ว่าพอใส่ใจแล้วเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันใส่ใจเท่าไหร่มันก็ไม่พอมันต้องใส่เงินด้วย
ครับ อืม
มันต้องใส่เงินมันต้องดูแลเรื่องไม่ไม่ท่วมไม่แล้งมีน้ำไม่เพียงพอ
ครับ
สำหรับภาคอุตสาหกรรม
ครับครับอืม
ซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีการยังมีคนพูดถึงน้อย
ครับครับนี่คือมุมมองถึงการที่วางโครงสร้าง ประเทศในระยะยาวจากบุคคล ที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้วย่อมที่จะเข้าใจ ปัญหาของประเทศเป็นอย่างดีและคิดว่าถึงวันนี้ต้องใช้ความกล้าหาญของทั้งภาคประชาชนความกล้าหาญของทั้งภาครัฐบาลกับสิ่งที่แบบเราเผชิญอยู่เราไม่ได้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมานานแล้วเพราะฉะนั้น เป็นข้อเสนอที่คิดว่ารัฐบาลเองหรือว่าคนทั้งสังคมเองกลับไปคิดว่าอาจต้องถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะมีการขยายเพดานหนี้แต่สำคัญหัวใจสำคัญคือ ขยายเพดานหนี้แล้วเนี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราไปทำอะไรตรงนี้มากกว่าที่จะทำให้แบบบอกแผนชัดเจนว่าเราทำหนึ่ง สอง สามเพราะถ้าไม่บอกเลยเนี่ยก็ยากที่จะขยายเพดานหนี้และก็อย่าไปห่วงว่าเครดิตเรตติ้งบริษัทจัดอันดับต่างๆเขาจะลด downgrade ประเทศไทยถ้าเรามีแผนชัดเจนวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ